วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง FujiXerox นะครับ เครื่อง FujiXerox รุ่น ApeosPort-V C4475 เมื่อเสียบ power แล้วนะ เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ไฟ main power จะติด ปุ่มสวิตช์ที่จะเปิดเครื่องมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เอามือดันลงมา นี่นะปุ่มเปิด กดไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เราต้องมากด power ตรงนี้อีกทีหนึ่งปึ๊บแล้วเครื่องก็จะบูตนะครับ เดี๋ยวจะ <coughs> รอให้บูตเสร็จแล้วก็จะปิดนะครับ โอเค ปิด พอปิดปุ่มนี้นะฮะมันก็จะ power save แต่ก็ยังกินไฟอยู่ ยังไม่ปิดเพราะว่ามีไฟตรงนี้ติด เราก็มาปิดนะรอให้กระพริบไอ้เซิร์ฟเวอร์กระพริบจนนิ่งก่อนนิ่งแล้วนะเราก็ปิดสวิตช์นี้นี่นะโชะก็เป็นอันเสร็จแต่ไฟนี้ยังไม่รู้ว่าติดนานแค่ไหน จบคลิปการแชร์เท่านี้ก่อนนะครับ